สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2556 เวลา 9 นาฬิกา นายสุทัศน์กันธมา รองผู้อำนวยการฝึกประสบการณ์วิชาชีพผู้บริหาร จากสำนักงานกศน.จังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด การอบรมโครงการเขียนข่าวเล่างานกศน.นักข่าวภูธรกศน.ตรัง ณ ห้องประชุมบุญลาภ สำนักงานกศน.จังหวัดตรัง โดยมีบุคลากรจากสถานศึกษาทั้ง 10 แห่ง เข้ารับการอบรมจำนวน 20 คน และได้เรียนเชิญคุณทองขานกันหาจันทร์ ผู้สื่อข่าวจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจจังหวัดตรัง ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในการให้ความรู้ในการเขียนข่าวในครั้ง nopparat ถ่ายภาพ นราทิพย์รายงานค่ะ